โครงการรถไฟรางเบาหรือ LRT นะครับ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ เป็นโครงการที่เกิดมาตั้งแต่ณตอนนั้นนะครับ ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่จุดเริ่มต้นนะครับต้องเล่าให้ฟังก่อนครับ จุดเริ่มต้นในการศึกษาโครงการนี้ได้รับงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นในการศึกษาวิจัยโดยให้ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นผู้ศึกษา ตอนนั้นถ้าผมจำไม่ผิด ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นให้งบประมาณมาที่ ห้า ล้านในการศึกษาวิจัยโครงการรถไฟรางเบาหรือ LRT นี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยควรเป็นหน้าที่ของ อบจ.นะครับที่เป็นคนดำเนินโครงการแต่เนื่องจาก กฎหมายระเบียบการจัดตั้งของอบจ.ไม่สามารถจัดตั้งบริษัท ได้นะครับ ไม่สามารถจัดตั้งบริษัทได้ เลยเป็นเหตุเป็นผลที่เทศบาล ซึ่งเราทราบว่าสายสีแดงคือสายแรกเนี้ย เริ่มต้นตั้งแต่เขตของท่าพระไปจนถึงสำราญถูกต้องไหมครับ ก็จะผ่านท่าพระเมืองเก่าเทศบาลนครนะครับศิลาแล้วก็ถึงสำราญนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด สี่ห้า เทศบาล เพราะฉะนั้น สี่ห้า เทศบาลนี้ก็มีเขตความรับผิดชอบของตนเองไหมครับ ซึ่งรถไฟสายสีแดงเส้นนี้มันลากผ่านถึงห้าเทศบาล เลยเป็นเหตุเป็นผลให้ พรบของเทศบาลเราสามารถจัดตั้งบริษัทได้นะครับ เราสามารถจัดตั้งได้ เลยห้าเทศบาลนี้ร่วมกัน จัดตั้งบริษัทขึ้นมาชื่อ เค เค ที เอส หรือขอนแก่น Transit System นะครับ เป็นผู้มาดำเนินการ จัดทำรถไฟรางเบาครับ ซึ่ง ทั้งห้าเทศบาลเนี่ยจัดตั้งเป็นบริษัทจำกัดนะครับ ซึ่งที่ผมได้ เอาเอกสารให้ท่านสมาชิกนะครับ โปรดดูด้วยนะครับ เรื่องของบริษัทจำกัดนะครับ ส่วนที่หนึ่งครับ สถานภาพการจัดตั้งบริษัทมาตราหนึ่งศูนย์เก้าหกนะครับ อันว่าบริษัทจำกัดนั้นคือบริษัทประเภท ซึ่งจัดตั้งด้วยแบ่งทุนเป็นหุ้น มีมูลค่าเท่าๆกัน โดยผู้ถือหุ้นต่างรับผิดจำกัดเพียงไม่เกินจำนวนเงินที่ตนยังไม่ได้ใช้ให้ครบมูลค่าของหุ้นที่ตนถือนะครับ เค เค ที เอส เป็นบริษัทจำกัดครับ อันดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นในการรับผิดชอบ รับผิดชอบเท่าตามจำนวนหุ้นที่ถือ ถ้าเกิดยังชำระมูลค่าหุ้นไม่พอต้องชำระให้ครบตามมูลค่าหุ้น แต่เท่าที่ผมทราบณปัจจุบันนี้นะครับ เค เค ที เอส มีทุนจดทะเบียนที่ ยี่สิบห้า ล้านบาท และชำระครบแล้ว เพราะฉะนั้น การรับผิดชอบต่อผู้ถือหุ้นเราถือเป็นผู้ถือหุ้นนะครับเราไม่ใช่เป็นกรรมการบริหารนะครับ ท่านทราบไหมครับว่ามีกรรมการบริหารเป็นท่านอื่น เราเป็นแค่ผู้ถือหุ้น แล้วทีนี้จากกฎหมายนี้ท่านทราบไหมครับว่าเรารับผิดชอบแค่มูลค่าหุ้นที่เราชำระไปเรียบร้อยแล้วครับซึ่งเงินที่ชำระนี้ผมทราบมาว่ามีเอกชนนะครับรวบรวมทุน เป็นคนชำระมูลค่าหุ้นให้เทศบาลนครขอนแก่นท่านที่ทราบว่าเมื่อก่อนนี้เราถือหุ้นอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เนื่องจากเทศบาลเมืองศิลาเขาถอนตัวออก แล้วก็ ในที่ประชุมเห็นพ้องต้องกันว่าขอฝากหุ้นนั้นมาให้ที่เทศบาลนครขอนแก่น เทศบาลนครขอนแก่นเลยมีหุ้นที่ถือณปัจจุบันนี้ก็คือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งโครงการนี้ผมถามว่าเอ่อถ้าท่านสมาชิกถามว่ามันมีความจำเป็นไหมซึ่งเป็นโครงการที่เกิดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ก่อนผมมาดำรงตำแหน่งแต่ผมในในมุมมองของผมแล้วนะครับผมว่าเป็นโครงการที่ดีครับเป็นโครงการที่จะต้องให้เกิด ขอนแก่นเรานะเพราะไอโครงการชื่อ LRT นี้ชื่อเดียวเนี่ย ทำให้คนจากต่างถิ่นหลั่งไหลเข้ามาศึกษาโครงการความเป็นไปได้แล้วจะบอกให้ท่านทราบครับว่าไอ้ที่ สองหมื่นสี่พัน ล้านเนี่ยมันหมายความว่ายังไงที่ท่านได้ยินมาจริงๆไม่ใช่ครับ จริงๆที่ครม.สมัยนั้นก็คือเอ่อเขาเรียกว่าคสช.สมัยท่านพลเอกประยุทธ์นะครับ เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็ได้อนุมัติโดยคสช.นะครับ ให้จัดตั้งบริษัท เค เค ที เอส ซึ่งตามแบบแผนเนี้ยใช้ทุนทั้งหมด หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านนะครับ ทำโครงการเบื้องต้นเขาจะวิ่งอยู่ระนาบพื้นก่อนเพื่อเข้าเขตเมืองถึงจะยกระดับขึ้นวิ่งเป็นเป็นทางยกระดับขึ้นนะครับแล้วก็ลงนะครับไอ้ที่ท่านได้ยิน สองหมื่นสี่พัน ล้านมีคนมาเสนอจะให้ยกระดับขึ้นยาวเลยนะครับเลยเป็น สองหมื่นสี่พัน ล้านแต่ณปกติตามแบบเดิมที่คอลเอเขาเรียกว่าคสช.ครับถ้าพูดปัจจุบันก็คือครม.อนุมัตินะครับคือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านแล้วโครงการนี้เป็นโครงการได้ได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้วครับตั้งแต่สมัยนั้น นะครับ ทีนี้ผมจะภาพวาดภาพให้ท่านสมาชิกได้เข้าใจเขาฟังว่าทำไมมันถึง เอ่อเป็นมูลค่าสูงได้นะครับแล้วทำไมมันจะมีความคุ้มค่าได้ยังไงเดี๋ยวจะนำเรียนให้ท่านสมาชิกค่อยๆคิดตามผมดูนะครับโครงการนี้เป็นโครงการของรัฐครับ เอกชนไม่สามารถมาทำได้เองในโครงการขนส่งสาธารณะใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น เค เค ที เอส เทศบาลถือว่าเป็นหน่วยงานของรัฐเป็นผู้ถือหุ้นนะครับก็เหมือนกันให้สัมปทาน ท่านลองมองนึกภาพต่อไปครับว่า สัมปทานของรัฐอะไรบ้าง ที่ประชาชนหรือเอกชนเห็นแล้วคุ้มค่าอยากมาลงทุน โครงการ LRT ก็เป็นหนึ่งในโครงการนั้นครับผมพอจะยกตัวอย่างให้ท่านมองเห็นได้ว่าเออท่านได้ยินไหมครับว่ากสทช ประมูลคลื่นโทรศัพท์ ท่านเห็นไหมครับขอตัวอย่างเอ่อยกตัวอย่างนะครับที่ขออภัยที่กล่าวนามชื่อบริษัทเขานะครับเช่นบริษัท เอ ไอ เอส บริษัท ทู ท่านเห็นไหมครับในการประมูลแต่ละรอบคลื่นความถี่ จับต้องได้ไหมครับ ทำไมเขาประมูลกันเป็นพันล้านหมื่นล้านครับแค่ได้อยากได้คลื่นความถี่ นั่นเป็น เขาเรียกว่าทรัพยากรของรัฐครับ เช่นเดียวกันครับ LRT นี่เหมือนกัน มันเป็นเหมือนสัมปทานครับ ถ้าเทศบาลไม่ไม่อนุญาตให้ จะทำได้ไหมครับ เพราะฉะนั้นเอกชนที่เขาอยากลงทุนทำเพราะเขามองเห็นโอกาสครับ ทำไมโครงการรถไฟฟ้า บี ที เอส ที่กรุงเทพมันถึงเกิดครับ มันเป็นของกรุงเทพธนาคมครับ ใช่ท่านเข้าใจไหมครับบริษัทกรุงเทพธนาคมเป็นบริษัทลูกของ กรุงเทพมหานคร เช่นเดียวกันครับ เค เค ที เอส มันก็เหมือนกับเป็นบริษัทที่เทศบาลเราจัดตั้งขึ้นมา มันเป็นสัมปทานของรัฐครับ คนทั่วไปทำไม่ได้ทำไมถึงมองว่าถึงจะทำได้ถ้าไม่ใช่เป็นสัมปทานของรัฐไม่มีใครกล้าทำครับ แต่พอเห็นเป็นสัมปทานของรัฐเขามองคุ้มค่าแล้วครับและยิ่งสำคัญตรงไหนครับที่ว่าเทศบาลนครขอนแก่นเราแตกต่างจาก ที่อื่น ถ้าเป็นโครงการรถไฟฟ้าที่อื่น รัฐบาลเป็นผู้ทำครับ ถูกต้องไหมครับ รัฐบาลเอางบของรัฐบาลเองมาการจัดทำ นะครับ แต่ที่ขอนแก่นเราแตกต่างครับ ขอนแก่นเราหาทุนเองครับ ในการทำหาทุนเองหมายความว่ายังไง เราต้องทำฟีดครับ ฟีดก็คือ ดูว่าจะคืนทุนเมื่อไหร่ นะครับจากผลประกอบการแล้วฟีดตัวนี้ นำไปเสนอให้ เรียกว่าสถาบันการเงิน ดูพิจารณาเพื่อขอเงินทุนมาทานทำผมจะพอยกตัวอย่างให้ท่านมองเห็นคร่าวๆเอ่ออย่างกิจการที่ผมทำอยู่ ท่านทราบหรือไม่ครับว่าสถานีน้ำมันปตท.นะครับไม่ใช่ทุกท่านจะขอได้นะใช่ไหมครับ แต่ใบอนุญาต ใบเดียวนะครับได้แค่ใบอนุญาตว่าให้จัดทำสถานีบริการนะครับท่านสามารถถือใบใบนั้นไปที่สถาบันการเงินไหนก็ได้ แล้วสถาบันการเงินเขายินดีจะให้ท่านกู้เงินครับเพื่อมาทำกิจการนี้ เช่นเดียวกันครับ นี่คือกิจการของรัฐ นะครับ ซึ่งสถาบันการเงินเขาก็มองดูแล้วว่ามันมีความเป็นไปได้ ลองท่านลองนึกภาพว่าครับว่าถ้ามันเป็นไปไม่ได้สถาบันการเงินจะให้ท่านกู้ไหมครับว่าถ้าทำแล้วไม่เกิดผลสำเร็จ ผมถึงบอกถ้ามองเทียบกับความเสี่ยงของกิจการอื่นทาง LRT ของขอนแก่นเรา เสี่ยงน้อยกว่าครับ เพราะว่าผู้ที่ให้เงินกู้คือสถาบันการเงินเป็นบุคคลอื่น ไม่เหมือนกับเอาเงินรัฐบาลมาทำครับ เงินรัฐบาลเท่าไหร่ก็ได้ เพราะเป็นเงินรัฐบาลเอางบประมาณมาทำเลย แต่ที่ เค เค ที เอส แตกต่าง นะครับ ต้องทำกระบวนการเขาเรียกว่าฟีดนะครับ ก็คือดูว่าผลการลงทุนเท่าไหร่ คุ้มทุนในกี่ปี และจะมีผลประกอบการเป็นเท่าไหร่อะไรอย่างไร นะครับ เพื่อไปยื่นให้สถาบันการเงิน เป็นผู้อนุมัติเงินกู้มาให้เรา ท่านต้องลองนึกภาพกลับไปเลยครับว่าสถาบันการเงินเนี่ยละเอียดแค่ไหน ถ้าท่านใดเคยไปกู้เงินเองกับสถาบันการเงิน เขาต้องการข้อมูลเยอะแค่ไหนครับ พวกเขาจะมั่นใจให้ท่านกู้เงินมา ครับ ผมว่า ในการจัดทำพวกนี้ มันจะเกิดประโยชน์ครับ ถ้าเกิดทำได้จริงในอนาคต แน่นอนครับ เส้นทางไหนที่รถขนส่ง LRT นี้ผ่าน พื้นที่บริเวณนั้น เป็นทองทันทีครับ ท่านเห็นที่กรุงเทพได้เป็นตัวอย่างนะตอนนี้ พื้นที่ไหนก็ตามที่มีสถานีรถไฟฟ้า ถูกไหมครับ ลงตรงนั้นขึ้นคอนโดครับ แล้วราคาพุ่งขึ้นมาก ถามว่า ถ้าราคาพุ่งขึ้นแล้วใครได้ประโยชน์ครับ ประชาชนได้ประโยชน์ และที่สำคัญครับ เทศบาลนครเราจะเก็บภาษีจากที่ดินและสิ่งปลูกสร้างมากขึ้นครับ ผมบอกว่ามันเป็นโครงการระยะยาว ถ้ามันเกิดได้จริง มันจะเกิดประโยชน์มหาศาลแก่พื้นที่ของเรานะครับ ก็ฝากให้ท่านสมาชิกนะครับ ไปนำเรียนให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าความเสี่ยงเราเกิดจากอะไร ถ้า อันดับแรกนะครับ เค เค ที เอส คือบริษัทจำกัดครับ ความเสี่ยงเสี่ยงเท่าที่หุ้นที่เราถือ ซึ่งหุ้นเราชำระหมดแล้ว มีผู้มาชำระให้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่มีความเสี่ยงอะไรเลย นะครับ สอง ประโยชน์ที่จะได้เกิดจากอะไร สาม ทำไมคนถึงยอมให้เรากู้เป็นหมื่นล้าน เพราะมันคือสัมปทานของรัฐ นะครับ นี่ก็คงเป็นเหตุเป็นผลที่นำเรียนให้ท่านสมาชิกได้รับทราบ ถ้าท่านสมาชิกต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติมสอบถามได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ